เอาเลยครับ
คำว่าละสแลนมินี
สาวลินเอา
สาววารินวันนี้โอ้ต้องต้องบอกกับ เอฟ ซี สกอนเกงวันนี้แม่หอยอารมณ์ดีนะคะเพราะว่าเขาเอันนี้อย่างนี้ชุดนี้อย่างนี้
ชุดสโนไวท์ครับ
เอาชุด Snow White นะคะวันนี้แม่หอยแต่งตัวเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าจะบอกกับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี อยู่ทางบ้านหรือ เอฟ ซี อยู่ร้านแม่หอยนะคะว่าจะปิดร้านแล้วจบจบคอร์สแล้วค่ะ <laughs> จบคอร์สแล้วจะปิดคอร์สแล้วนะคะจะมาเปิดใหม่ก็เดือนตุลาคมนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกปีถ้าคนไม่เข้าใจหรือยังไม่เข้าใจแม่หอยว่าแม่หอยทำงานอย่างนี้ทุกปีนะคะไปทำงานเอ่อปีละสองเดือนค่ะต้องปิดทุกปีนะคะ และแม่หอยจะมีเพลงมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านแล้วก็ เอฟ ซี อยู่ที่นี่ด้วยนะคะอืมเพราะว่าแม่หอยไม่เคยอายเลยค่ะ สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา พอหนุ่มอุบล ไม่มา แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่ งามงอนนั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน บุญเขาพรรษา ปีนี้มันเหงาคงเศร้าหรือดี คู่บ่าวสาวขอสุขี เราแสนโศกีอยู่ทุ่งสีเมือง พี่ยังไปบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนใส่เสื้อเหลือง
รับมาลัยรับมาลัยทางนู้นรับมาลัยทางนู้นรับมาลัยทางนู้นเดินไปรับมาลัยทางนู้น
นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยนี้ และมิตรให้ฮักคานีมีแต่สมหวัง อย่าได้ปาทิมสาววาลินให้รักกีลัง สัญญาแห่งความหลัง มันออกพรรษาจะมาไม้มา สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาวอนหนุ่มอุบล รีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านค่ะที่มามีความสุขร้านแม่หอยวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทำอาหารต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเพลงอีกนะคะจะมีเพลงไปเรื่อยๆนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขนะคะ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากแก้ง มาจากแก้งคอ
โอ้แกงคอปลาไก่ค่ะเชื่อได้เบิร์นมือกันได้ค่ะ เขียนเลยนะคะ ขอ ฮะอุ้ยว่าบอกเป็นตะมันแท้ เงินเฮียปะคะเอาเฮียลายๆเลยค่ะเควิน ต้นนี้โต๊ะอะไรนะเลขสามใช่ไหม
เหมือนชุดซูเปอร์แมนเลยเนาะมัน
อุ้ยจะทำมึง
มันไม่เหมือนสโนไวท์
ซูเปอร์แมนหญิงเหรอ
เพราะว่าเป็นเสื้อของแม่ลายตรงกลางพอดีไง
ฮะ
มันเลยเหมือนซูเปอร์แมน โต๊ะอะไรแม่